สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทาง ช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ สิมารายงานผล หลังจากที่ได้ไปทำการผ่าตัด ต้อเนื้อออกจากตาเนาะครับเนาะ แต่วันที่ 21 ก็มื้อนี้ก็น่าจะ4มื้อ5มื้อ อาการก็ ดีขึ้น ตามลำดับครับ เพื่อนๆหลายคน ก็ทักเข้ามาถามข่าวๆว่าเป็นจั่งใด อาการเป็นจั่งใดหลายๆคนก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ยังคิดฮอดคิดถึงกันที่ยัง <coughs> มีความเป็นห่วง <coughs> ก็ ถือว่าอาการดีขึ้นครับก็คือผ่าตัดมาได้3มื้อหมอเพิ่นก็ให้เปิด เพิ่นจะปิดเลยคือตามภาพนั่นแหละ ปิดแล้วก็ได้เวลาก็ครบมื้อก็เปิดออกมาแล้วก็ใช้ ยาหยอด มันจะมียา ฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นน้ำตาเทียม เพื่อป้องกันการระคายเคืองรักษา ประกอบกับการกินยาแก้ปวด คืนแรกแทบจะบ่ได้นอนครับปวดแฮงครับ ยาก็เอาไว้บ่อยู่ ครับพอได้ครบ 3-4 มื้อก็ อาการปวดก็ ทุเลาลงเหลือตอนนี้ก็คือ เหลือแต่ ระคายครับระคายเคืองในตาแหน่ เวลาเรากระพริบตาหรือหยังก็ได้ ใช้ยาหยอดตานี่แหละครับ บรรเทาแล้วก็นอน นอน 3-4 มื้อ คนเคยเฮ็ดงานเนาะครับเนาะก็เอ็นยึดบาดนี้ปวดเบิดแอวเบิดหลังเลย นอนหลายบ่ได้ก็ต้องจำเป็นก็ต้องลุกมาย่างมานั่งเนาะครับเนาะ แต่สายตาก็ ยังสู้แสงบ่ได้ครับก็เลยต้องปิด ไว้ข้างหนึ่งก่อน ก็คิดฮอดคิดถึงพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทางช่อง YouTube ไปเด้อครับ ครับ จั่งใดก็ให้หายส่วงหายเซาพู้นล่ะ จั่งสิได้กลับมาพบมาพ้อกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่ง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆบ้านเด้อครับเด้อ สู้ๆครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ ก็ดีใจนำครับ ผู้ที่ผ่านแล้วหลายๆท่านเนาะครับเนาะ หลายๆคน หลังจากนี้ก็ให้หมั่นทำคลิปเด้อครับเด้อ ทำคลิป หาคลิปลง เพื่อสร้างรายได้กันต่อไป ผู้ใดบ่ทันผ่านก็เป็นกำลังแรงอกแรงใจสู้ๆกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวๆให้กับเพื่อนๆได้รับรู้เนาะครับเนาะ ผู้เขาทักเข้ามาถามข่าวๆก็หลายคนอยู่ครับ ก็ดีใจครับ ถึงสิบ่ไปได้เป็นญาติกันก็ยังได้ฮู้กัน ฮู้จักกันในทางช่องนี่ก็ถือว่าดีใจหลายครับ ที่มีความห่วงใยซึ่งกันและกันครับ ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับเด้อครับผม